You are live now 11:46 วันจันทร์ที่เท่าไหร่จำไม่ได้ คุณอยู่กับเสียงสวรรค์ขยันไลฟ์นะคะ นี่ค่ะ เราจะให้ดูบรรยากาศร้าน Brand New Feel Good นะคะ โบกมือหน่อยค่ะโบกมือหน่อยค่ะ เรียกแขกหน่อยค่ะ เรียกแขกหน่อยค่ะ เฮ้ย ผีบ้า ค่ะ ร้านตอนนี้นะคะ เราก็ไม่อายนะคะ เราจะชิลมากเลยค่ะ เราจะไลฟ์ให้ดูว่าบรรยากาศมันสงบเงียบมากเลยค่ะ ค่ะ นี่คือคุณเป๊กเปรมนัสนะคะ คุณอยู่กับเสียงสวรรค์ขยันไลฟ์นะคะ
เสียงสวรรค์ขยันไลฟ์จริงๆ ตอนนี้ข้าวคลุกกะปิของพนักงานมาแล้วค่ะ
อ๋อเหรอคะเหรอคะ
เชิญ owner กินได้ ตอนนี้เรากำลังฝึกทำเมนูใหม่สองเมนู
อ่ะจะบอกว่าตอนเนี้ยที่ร้านชิลมาก แต่เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ไม่ได้ทำอะไรแบบ เฉยๆเรื่อยเปื่อยไป เราทำอะไรคะ
เรากำลังสร้างเมนูเครื่องดื่มใหม่ครับเพื่อตอบโจทย์คาเฟ่ใหม่ของเรา แต่ตอนนี้ เราก็จะเลื่อนเปิดตามเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นครับถ้าเศรษฐกิจดีเราก็จะรีบเปิดนะครับ แต่ถ้าเศรษฐกิจไม่ดี
ค่ะ
เราก็จะรอเศรษฐกิจให้ดีขึ้นครับ
เศรษฐกิจไม่ดีแต่บรรยากาศและอากาศที่นี่ก็ยังดีอยู่
ใช่จำไว้ว่าของเราชาว feel good ยังต้อง feel good ครับ
ฟิลกูสิ
ถ้าเราไม่ feel good ใครจะ feel good ล่ะ
ใช่แล้ว
ดูดิพนักงานเนี่ย
ดูนาฝั่งนู้นของเรา ที่ไหนว่าแห้งแล้งตรงนี้เขียวมาก เหลืองๆนี่คือ ต้นถั่วนะคะ ระวังฝุ่นด้วยนะคะ ตรงนี้ขอบคุณนะคะแฟนๆที่ เป็นห่วงเรานะคะ ก็มีความระวังอยู่นะคะ แล้วก็จะบอกว่าที่นี่เนี่ยลมจะค่อนข้างแรง ก็เลยจะไม่ค่อยมีฝุ่นกัดสักเท่าไหร่นะคะก็ไปได้เรื่อยๆ
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในคาเฟ่กันนะคะ นี่
บริการในคาเฟ่
ใช่แล้วค่ะอ๋อดิฉันเอางานมาทำด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันจะนั่งเล่นคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดูวิวไปนะคะ ร้านนี้เป็นของเราวันนี้เรายึดนะคะ
อ้าวครับไม่เป็นลูกค้า
จริงๆแล้ว น้องๆจะบอกว่าลูกค้าจะมาตอนเย็นนะคะ ช่วงนี้ก็จะแบบตอนเช้าก็จะ
มาเร็วเสียงสวรรค์ขยันไลฟ์มาแล้วเร็ว
ชิลๆกัน เสียงสวรรค์ขยันไลฟ์ค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือร้านผมเองครับยุงคอฟฟี่
ครับ ยุงคอฟฟี่เหรอ ยุงเยอะเหรอ ยุงเยอะเหรอ
ไม่เยอะครับผม
นี่ เรากำลังคิดค้นเมนูใหม่ๆนะคะ เราก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะ นี่ คิดถึงวันที่ปลูกข้าว คิดถึงวันที่ฝนตก คิดถึงวันที่สีเขียวๆของนานะคะ ขอกินคำหนึ่งดิ อยากชิม
ไม่ได้ครับ ตอนนี้ เขาคิดว่ากินร้อนช้อนตัวเอง
จำตัวเองเหรอ
ช้อนกลางยังไม่ได้เพราะว่าเราจะไปเชื่อมโยงกับของคนอื่นด้วยถ้าสุดท้ายแล้วเราปุ๊บส่งมาผมเป็นโรคคุณเป็นโรคไม่ได้
โอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่ดูแลนะคะ
ห้ามนะครับห้ามลืมห้ามเดินนะครับ
ค่ะค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ มาอ่าน live อ่านคอมเมนต์ดีกว่า ช่วงนี้เห็นไหมไม่ค่อยแต่งหน้าเลยนะคะเขียนคิ้วกับทาแก้มนะคะค่ะกรีดอายไลเนอร์นะคะรองพื้นไม่ได้ลองเลยเพราะว่าเดี๋ยว ติดหน้ากากหมดนะคะ <laughs> แต่งไปก็เท่านั้นเดี๋ยวก็ลบอีกนะคะ สวัสดีค่ะขออเมริกาโน่ไม่หวานหนึ่งแก้วกำลังสั่งเลยนี่ไงนี่ เดี๋ยวนี้เรา พกแก้วมาเองแต่ว่าบางร้านนะคะอย่างเช่นสตาร์บัคเขาก็มีนโยบายอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือสมัยก่อนเขาจะบอกว่าถ้าหากว่าเอาแก้วมาเองเนี่ยก็จะ ลด5 บาท10 บาทอะไรใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาบอกว่าต้องขอความร่วมมือให้ใช้แก้วร้านเฉพาะแก้วร้านจะได้ไม่แบบ ไม่มีเชื้อโรคอะไรนะคะ อ่านคอมเมนต์ดีกว่า สวัสดีค่ะขอ mini heart ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ชอบสีผมใช่ไหมคะ <laughs> เอิร์กอาร์คนะคะ อู้กำเมืองหน่อยสวัสดีเจ้า ปีกวันผูกเจ้า วันนี้น้องแอลเจียงใหม่ ถ้าหากว่าใครว่างๆก็ ไปเที่ยวอุดหนุนคนไทยด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะภาคไหนเขาก็ต้องการกำลังใจแล้วก็ต้องการ ทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นนะคะ
เฮ้ยลูกค้ามาเว้ย
มีลูกค้าแล้ว
โอ้โหพนักงานเว้ยเฮ้ย
พนักงานลุมเลยครับ
3 คนลุม
ลูกค้ามา ลูกค้าก็ชิลนะคะ เขินลูกค้าเขินค่ะ
ลูกค้าเขินเลย
คือช่วงนี้เนี่ยสั่งอะไรได้เร็วเลยค่ะ อยากให้มาอุดหนุนนะคะ คุณนิวคุณเป็กไม่อยู่หลานก็มาให้กำลังใจเด็กๆได้นะคะ เสียงบอทน่ากลัวคืออะไร เดี๋ยวไปช่วงเมษาค่ะ วันนี้เหรอคะเลขอะไรอย่างดีอ่ะ <laughs> มีแฟนคลับถามเอาเด้ เลขอะไรครับ
ชาวบ้านเขาเล่น18ชาวบ้านเขาเล่น18แต่เราเล่นไปแล้วเมื่อเช้าใกล้ๆเคียงกัน2เลขยังไม่บอก มาแล้ว
เอ้ย
นี่เป็นกาแฟ นี่เมนูใหม่ ที่เรามาทดลองกัน
ต้องทดลองกันก่อนนี่คุณเป็กเขา
นะฮะ
present มาก
อันนี้เหมือนกันแต่เป็นโกโก้
อันนี้ครับ
นู่นคือคาเฟ่ใหม่ที่ยังไม่เสร็จนะคะ ก็ จะทำให้เสร็จแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ grand opening นะคะ พี่นิวยังมี MV ถ่ายอยู่ไหม เอ้ยฝ้าย41บอกว่า กำลังมาแรงค่ะโอ้ได้ได้ได้ <laughs> มีใครให้เลขสวยกว่านี้อีกไหมนี่ <laughs> ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะวันนี้วันที่16จำได้ละตอนแรกนึกว่าเอ้ยวันจันทร์ที่10วันจันทร์ที่เท่าไหร่นะ จำได้แล้ววันนี้วันที่ 16
โว้ยเฮ้ยฟองมันเริ่มหาย
โกโก้น่าทาน เอาละไปแล้ว เดี๋ยวมาใหม่
อันนี้แยกกันนะ
บายทานข้าวเที่ยงให้อร่อยนะคะ